สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวสุดท้ายของเรา การแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ นั่นก็คือตรงที่ของพวกเธอนั่นเองเนาะ รถของพวกเธอ ลูกของพวกเธอ กระเป๋าของพวกเธอ ถ้วยกาแฟของพวกเธอนะคะ ตัวนี้เรามัน แตกต่างจากตัวอื่นยังไง ตัวนี้คือตัวที่ยากที่สุดและก็เป็นตัวสุดท้ายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ So เหมือนทุกครั้งนะคะ เราก็ต้องมารู้ความหมายกันก่อนเนาะว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ ในความหมายคือตัวที่มีชื่อว่า euer นะคะ euer ตัวนี้นะคะ แปลว่า ของพวกเธอ ยะแปลว่าของพวกเธอ ทีเนี้ยเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเพศในภาษาเยอรมัน นั่นก็คือเพศ der die das ของเราเหมือนเดิมนะคะ เพศ der die das ของเราเหมือนเดิมเนาะอ่ะ เพศเอาเพศ der ก่อน der ก็จะกลายเป็นของพวกเธออ่ะ der Mann <laughs> สามีของพวกเธอมันเข้ากันไหม เดี๋ยวนะ ปากกาของพวกเธอแล้วกัน <laughs> Kuli เดี๋ยวความหมายมันจะแปลกๆนะคะ Kuli ก็จะเป็นของพวกเธอก็คือ un eu euer นะคะ ก็จะเป็น euer นะคะ euer Kuli นั่นเอง นะ อันนี้คือ ปากกาของพวกเธอ ยะตัวนี้นะคะ จากปากกาเฉยๆก็จะเป็นปากกาของพวกเธอ เนาะ จากนั้นค่ะ เรามาดูตัวที่เป็นเพศ die กันบ้างค่ะ นะคะ เดี๋ยวขอเป็นเพศ das ก่อนละกันชุดิกุง ขอเป็นเพศ das ให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ เอาเป็นลูกของพวกเธอคือ อันนี้ก็จะเป็น euer นะคะ แล้วก็จะได้เป็น Kind นะคะ อันนี้คือลูกของพวกเธอ ยะตัวนี้เป็น der กับ das ก่อนเนาะ จากนั้นค่ะ เป็น die กันบ้าง เป็นเพศ die กันบ้าง กระเป๋าของพวกเธอ กระเป๋าในภาษาเยอรมันคือ die Tasche นะคะ ของพวกเธอปุ๊บ มันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็น er นะคะ ตรงนี้เป็น er ใช่ไหม ให้ทุกคนเอา r มาก่อน a นะคะ ก็จะเป็น อ่านว่ายังไง eure นั่นเองเนาะ ก็จะเป็น Tasche อันนี้ก็จะแปลว่า กระเป๋าของพวกเธอ นะคะ ของ พวกเธอ มันก็จะออกมาแบบนี้ สิ่งที่สำคัญคือถ้าตัวไหนมันเป็นเพศ die เราต้องสลับกับหัวนะคะ สลับกับหัวก็คือมันเป็น er ใช่ไหมคะ ตรงนี้ ตัว r คือตัวเอาสีอะไรดี สีเขียวแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ มันจะสลับที่สีเขียว นะคะ สลับที่กันนั่นเอง ถ้าตัวไหนที่เป็นเพศ die นะคะ มันจะสลับที่กัน ก็คือ ตัว R จะกลับมาอยู่ข้างหลังแล้วเอา A ไปไว้ข้างหน้านะคะ จากนั้นค่ะ ถ้าเป็นหลายอันล่ะกระเป๋า หรือว่าเด็กของพวกเธอ ลูกๆของพวกเธอ ของพวกลูกๆคือ die Kinder ใช่ไหมคะ die Kinder จากนั้นเราก็ใส่ A มันเป็นเพศ die มันก็เหมือนกันกับตัวข้างบนนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงมันเป็นหลายคนก็คือ Kind คนเดียวใช่ไหมคะ ตรงนี้ แต่ถ้าหลายคนก็จะมี AR เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ die เลยนะคะ ก็คือ eure Kinder ก็เป็นแปลว่าลูกๆของพวกเธอ เสร็จแล้ว นะคะ ไม่ยากเลยแค่ตัวนี้มันจะยากกว่าทุกตัวก็คือเราต้องมีความรู้ว่ามัน เราต้องรู้ว่ามันเนี่ยสลับที่กันนั่นก็คือตัว R ตัวนี้นะคะ มันจะอยู่ข้างหลังตัว A นะคะ ตัวนี้สำคัญนะ ตัว A แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเพศ die มันจะแตกต่างออกไป อันนี้เป็นสีเขียวแล้วกัน นะคะ ให้ทุกคนรู้ <laughs> ให้ทุกคนรู้ว่ามันแตกต่างนะคะ อันนี้คืออยากจะบอกตัวนี้นะคะ นั่นก็คือของพวกเธอมันมีการผัน นะคะ ก็คือ der กับ das ก็คือเป็น euer เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้ามาเป็น die ปุ๊บนะคะ มันจะเป็น eure นั่นเอง เป็นตัว r อยู่ตรงข้างหน้าตัว a นะคะ โอเค ตอนนี้เราบอกการแสดงความเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองใช้ดูนะคะ ใช้ที่บ้านนะคะ ลองดูซินะคะ ว่าจะใช้สลับปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่าเนาะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss Auf Wiedersehen Ciao.